และนี่คือการเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงในโลก Minecraft ที่เรียกว่า MMORPG สุดๆครับ วันนี้ขอมาแปลกหน่อยนะฮะ อาจจะไม่ได้พากย์ในคลิปนะครับ อาจจะเป็นการพากย์นอกคลิปนะครับ เพราะว่าอัดตอนเล่นไว้อย่างเดียวเลยครับ บอกเลยว่า mod นี้มันจวดจริงครับ ผมพูดเลย เปิดโลกมาครับ เราจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ พร้อมมาเจอซากวิหารที่ผุพังนะครับผม ภารกิจแรกที่เราต้องไปนะครับคือตามเจ้าก้อนเมฆนี้ไปนะฮะ แล้วเดินเข้าไปในวิหารครับ เพื่อพูดคุยกับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ครับหลังนั้นผู้ดูแลวิหารก็จะบอกว่าโลกนี้ถูกปกครองด้วยด้ายดำนะครับผม ภารกิจของเราคือการปลดปล่อยโลกนี้ฮะ เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาสงบสุขให้ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะเราต้องไปเก็บ Fragment of Amber นะครับ หรือว่าซากวิญญาณแห่งโลกก่อนนะครับผม แต่ก่อนอื่นฮะเจ้าของวิหารจะให้เราไปทดสอบนะครับด้วยการไปตีโจรป่านะครับทั้งหมด 20 ตัว และแน่นอนครับการเล่นของเกมนี้ฮะจะออกแนวกึ่ง Dark Souls กึ่ง MMORPG เลยครับ ก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับ parry มี dodge แล้วก็มีค่า stamina นะครับ ยิ่ง dodge เยอะยิ่ง parry เยอะ stamina ก็ยิ่งเพิ่มนะครับประมาณนั้นฮะ เมื่อเดินมาแถวท่าเรือนะครับเราเจอผู้สาวคนหนึ่งนะฮะคนนี้มีชื่อว่า Furry Girl นะครับก็คือผู้สาวที่คอยให้เรือเรามานะครับหลังที่เราได้เรือมาครับเราจะไปที่จะต้องล่องเรือฮะออกทะเลไปนะครับเพื่อตามหา pillager ก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นเรือกูติดเลยเดี๋ยวน้องโอเคครับเมื่อเรามาถึงตรง pillager นะครับภารกิจของเรานะฮะคือการปราบ pillager ให้ได้ครบ 20 ตัวนะครับผมขึ้นเรือไปฮะแล้วก็ปราบ pillager จนครบหมดเอ้ยเรียบร้อยครับหลังที่เราปราบ pillager ครบนะครับเราจะมีหินที่สามารถ warp กลับบ้านได้นะครับเราสามารถ warp กลับมาวิหารได้และหลังจากนั้นคนดูแลวิหารก็จะเปลี่ยนร่างครับเป็นร่างที่แท้จริงของเธอนะฮะและจะให้ภารกิจหลักกับเรามานะครับผมซึ่งภารกิจหลักแรกนะครับเราจะเป็นต้องไปที่วิหารลอยฟ้านะครับหรือว่า Sky Temple นั่นเองนะครับเพื่อไปปราบราชาโกเลมและนำหัวใจของโกเลมยักษ์มานะครับผมไม่รอช้าครับเลยออกเดินทางครับแต่ระหว่างเดินทางครับเจอกับรังโจรนะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตบวกรังโจรหน่อยนะครับเพราะว่าใน mod นี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ skill point นะครับที่เราสามารถอัพ skill point ได้ที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ skill point พวกนี้เวลาที่เรา parry หรือ dodge ได้นะครับไม่ทำการให้เอฟเฟกกับเรามานะครับอย่างเช่น effect speed effect strength เลยแบบนี้นะครับซึ่งเป็น skill ที่มีประโยชน์มากนะครับหลังจากนั้นผมได้ออกไปผจญภัยต่อนะครับผมทะลุพวกรังโจรทะลุเรือโจรสลัดไปเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดผมก็ได้ทำการถึงนะครับวิหารลอยฟ้านะครับผมจนได้เจอกับ Sky Island Guardian นะครับหรือว่า Guardian ของวิหารลอยฟ้าที่นี่นี่เองนะครับซึ่งภารกิจของผมนะครับคือการกำจัดเจ้า Sky Island Guardian นะครับต้องบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่าไม่ได้ง่ายฮะเพราะว่าถ้าโจมตีมันคือทีเดียวอ่ะถ้าโดนโดยที่หลบไม่ได้นี่คือตายแน่นอนครับและในที่สุดครับเราก็สามารถกำจัดได้แล้วนะครับผมสำหรับโกเลมบอสตัวแรกนะฮะผมจะได้มือแห่งโกเลมมานะครับผมเป็นอาวุธใหม่นะครับและก็นำชิ้นส่วน artifact นะครับไปให้เทพธิดานะฮะและนั้นเทพธิดาก็จะบอกว่าเราทำภารกิจแรกสำเร็จนะครับต่อไปไปทำภารกิจที่ 2 คือกำจัดปีศาจปูนะครับซึ่งเจ้าปีศาจตัวต่อไปจะแอบอยู่ที่เกาะนะครับเมื่อเรามาถึงนะครับเราเจอเจ้าปีศาจปูสีชาติที่กำลังยืนเท่ๆเก๊ๆกังๆอยู่นะครับและแน่นอนนะด้วยความที่ผมเป็นฮีโร่ครับก็ต้องกำจัดมันทิ้งก่อนครับเย้ยคือสู้แบบลากเลือดนิดนึงนะครับในที่สุดเราก็สามารถจัดการเจ้าปีศาจปูสีชาติได้นะครับผมแล้วก็นำ artifact ของปูสีชาติครับมาคืนให้กับเทพธิดานะครับผมเพื่อปลดล็อก dungeon พิเศษ dungeon แรกนะครับที่มีชื่อ dungeon ว่าเมืองแห่งท้องฟ้า เมื่อเข้ามาผมเผลอไปกดที่สมอประหลาดครับมันเลยอัญเชิญบอสออกมาครับบอสตัวนี้มีชื่อว่าสกายล่านะครับผมซึ่งเป็นบอสที่ถือครองเจ้าตะขอประหลาดนี้เอาไว้นะครับและแน่นอนนะสำหรับผมในตอนนี้นะครับจะเอาอะไรไปสู้กับบอสคือโดนตบเป็นขี้เลยครับพลังของบอสตัวนี้คือระดับแบบโคตรใช้ได้ฮะซึ่งผมตอนนี้ยังไม่สามารถชนะเจ้าบอสตัวนี้ได้นะครับถึงพยายามเล่นเท่าไหร่ก็ตามทีเพราะฉะนั้นก็กลับโลกปกติกันเถอะครับแล้วเมื่อผมกลับโลกปกติมาครับสิ่งแรกที่ผมจะทำการแลกเปลี่ยนเลยนะครับนั่นก็คือการแลกดาบมาหนึ่งเล่มนะครับซึ่งเป็นดาบพิเศษนะฮะที่แลกจากเจ้า Furry Girl นะครับแล้วก็นำเกล็ดสีชาติของปูนะครับมาแลกเป็นชุดเกราะปูนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็จะมีชุดเกราะปู แล้วก็ดาบอันใหม่มานะครับผมออกเดินทางไม่ได้สักระยะครับไล่ฟาร์มโจรป่าไปเรื่อยๆนะครับจนเลเวลผม up นะครับหลังจากนั้นมาเจอพีระมิดครับลงมาเจอกับของของเยอะมากฮะมีทั้งที่ enchant มีของเยอะแยะเต็มหมดเลยนะครับพร้อมกับที่อัปเกรด skill ด้วยนะครับแล้วก็ดาบคาตานะครับอันนี้จะเป็น item ที่ rare มากๆนะครับถือว่าเป็น item ชั้นดีเลยนะครับในการต่อสู้กับบอสเมื่อเราได้ทุกอย่างมาผมอัพ skill พิเศษมา skill ใหม่นะครับนั่นคือ skill ขี่กระบี่บินนะตอนนี้ผมจะเป็นจอมยุทธเลยครับสามารถขี่กระบี่บินได้ไอ้น้องกูนี่แหละหนึ่งในยุทธจักรต่อไปก็ฟาร์ม monster ไปเรื่อยๆครับเพื่อตามหาเลเวลฮะเอาไว้อัพ skill โจมตีนะครับและเมื่อเราอัพมาได้ระดับหนึ่งครับถึงเวลาที่ต้องลงไปสู้กับบอสแล้วนะครับซึ่งบอสตอนนี้นะครับผมมีชื่อว่าบอสไดโนเสาร์คอยาวนะครับมันจะเป็นเจ้าโครงกระดูกไดโนเสาร์คอยาวนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็สามารถใช้ skill ดาบได้นะครับเป็นท่ารำดาบ8ทิศนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นดาบออกมาเพื่อช่วยเราโจมตีบอสนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้บอกเลยครับว่าสู้ยากระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นบอสไดโนเสาร์คอยาวเนาะแล้วเมื่อผมฆ่าบอสเสร็จนะครับผมก็จะได้ชิ้นส่วน artifact มาอีกนะครับผมแล้วเราก็สามารถปลุกบอสตัวนี้มาฆ่าเพิ่มได้นะครับเพื่อทำการฟาร์ม item จากบอสตัวนี้นะครับโคตรดีอ่ะนี่แหละนักฟาร์มไอ้น้องต่อไปผมนำ artifact ของบอสไดโนเสาร์คอยาวมาส่งให้กับผู้ดูแลสุสานนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะให้ผมไปทำภารกิจต่อไปนะครับพร้อมกับส่งแตร Shell Horn มาให้นะครับผมเพื่อไว้อัญเชิญบอสตัวต่อไปนั่นเองนะครับตอนนี้ผมต้องเอาดวงตาแห่งทะเลทรายไปใส่ก่อนนะครับและตอนนี้ผมสามารถ warp ไปมิติทะเลทรายได้แล้วแต่ยังไม่ไปฮะไปก็แพ้ดิครับไปทำไมต่อไปครับผมลองแลกดาบอันใหม่มานะครับผมเป็นดาบที่ได้จากไดโนเสาร์คอยาวนะครับซึ่งดาบนี้ผมมองว่ามันไม่จวดอะใช้คาตานะแม่งจวดกว่าอีกสุดท้ายก็เลยเลือกกลับไปใช้คาตานะเหมือนเดิมครับเดินทางมาต่อครับจนถึงดินแดนน้ำแข็งนะครับสถานที่นี้มีชื่อว่า Zero Center นะครับหรือว่าดินแดน0องศานั่นเองนะครับบุกลังโจรก่อนครับเพื่อเก็บเลเวล skill ฮะก่อนที่จะไปสู้กับบอสนะครับจนตอนนี้ผมสามารถอัพ skill ใหม่ได้นะครับผมเป็น skill ดาบวนนะฮะหลังจากที่เราฟาร์มเรือโจรสลัดไปเรื่อยๆนะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะไปที่จะต้องสู้กับบอสครับบอสตัวนี้มีชื่อว่ากัปตันคอร์เนเลียนะครับผมเป็นวิญญาณของกัปตันที่ถูกฝังไว้นะครับซึ่งการสู้กับเจ้าบอสตัวนี้ยากมากๆนะครับเพราะกัปตันเนี่ยเรียกว่าตีโคตรแรงอะครับแต่ไม่เป็นไรฮะระดับผมเป็นนักดาบคาตานะนะครับมันก็ชิวๆสำหรับผมอยู่แล้วนะครับผมใช้ระยะเวลาประมาณนึงนะครับในการกำจัดเจ้าบอสตัวนี้นะครับคือแบบเกือบเอาตัวไม่รอดอะผมเกือบตายอะเอาจริงๆนะครับจนในที่สุดเราก็สามารถเอาชนะเดซซีได้นะครับผมและได้กุญแจเพื่อเอาไว้เปิดหีบในเขาวงกตน้ำแข็งนะครับหลังจากนั้นผมกลับบ้านมาครับเพื่อมาแลกของกับ Fairy Girl ก่อนนะครับซึ่งครั้งนี้ผมจะแลกเป็นดาบคู่ได้นะครับและดาบคู่นี้จะเป็นดาบคู่ที่ผมใช้ยันจบเกมเลยนะฮะมันคล้ายกับทรงจินอูเลยครับเวลาใช้ดาบนี้พร้อมกับ skill ใหม่ครับมีชื่อ skill ว่ากระบี่รวมตัวคือมันเท่มากครับผมพูดตรงๆผมนำ artifact นะครับไปส่งกับผู้ดูแลสุสานอีกรอบนึงนะครับแล้วเขาจะบอกว่าโอเค ต่อไปนายจะเป็นที่ต้องไปกำจัดบอสตัวที่5นะครับพร้อมกับได้ดวงตาพิเศษมาซึ่งดวงตานี้นะครับจะสามารถเปิดโลกแห่งท้องทะเลได้นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันเนาะเพราะพวกนี้มันโหดนะครับเมื่อผมได้อาวุธใหม่มาครับผมคิดว่าผมเก่งระดับหนึ่งแล้วนะครับผมไม่รอช้าฮะเข้าโลกแห่งท้องฟ้าไปสู้กับสกายล่าอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อหวังว่าผมจะชนะและปลิดชีพมันเพื่อขโมยตะขอมาได้นะครับผมใช้ระยะเวลานานอยู่สักระยะหนึ่งนะครับในการปราบเจ้าสกายล่าตัวนี้นะครับ จนในที่สุดครับแล้วก็สามารถปราบเจ้าสกายล่าไปที่เรียบร้อยนะครับผมนี่เมื่อเราปราบสกายล่าเสร็จครับเราจะได้ตะขอมานะครับนี่คือตะขอของสกายล่านะครับเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าใช้แล้วไม่เหมาะมือเท่าไหร่ครับกูใช้ดาบคู่เหมือนเดิมดีกว่ากูจะเป็นทรงจินอูไอ้น้องและเมื่อผมกลับมาที่วิหารครับดันเจอกับ wyvern ตัวหนึ่งมาบุกวิหารนะครับซึ่งเจ้า wyvern ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามีพลังที่โคตรโหดแถมตีอย่างแรงครับผมพยายามต่อสู้กับ wyvern ตัวนี้อยู่นานครับสุดท้ายผมก็แพ้นะครับไม่สามารถเอาชนะได้สมแล้วที่เป็น noob Dark Souls กูไม่เคยเล่นเกมแนว Souls อะกูชนะยังไงอะยอมแพ้ครับเลยทำการหนีเพื่อตีบอสอีกตัวหนึ่งนะครับและเจ้าบอสตัวนี้ครับมีชื่อว่านักรบผู้เกรียงไกรครับผู้ดูแลสนามประลองใต้ดินนะฮะซึ่งเจ้านักรบตัวนี้นะครับผมวิธีการที่คุณจะสู้กับเขานะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะคือสนามประลองกูแม่งมีน้ำไหลด้วยเฮียผมจะไปชนะยังไงวะคุณพี่เมื่อผมสู้และแพ้นะครับผมเลยทำการลองไปโลกใต้น้ำสักรอบหนึ่งนะฮะเพื่อไปดูว่าโลกใต้น้ำนี่มีอะไรนะครับเมื่อผมลองเข้าไปดูนะครับผมก็เจอกับพวกปะการังนะฮะและปีศาจทะเลนะครับมากมายผมเลยข้ามมาทิ้งเล่นๆไปก่อนนะครับเพื่อนำสิ่งของต่างๆนะครับมาแลกเป็นชุดเกราะปลาทะเลนะครับหลังจากนั้นผมลองเข้าไปในโลกแห่งทะเลทรายนะครับเพื่อบุกเข้าไปในวิหารฟาโรห์นะครับและเข้าไปข้างในสุดเพื่อเจอบอสทะเลทรายสุดโหดนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะแพ้กลับมาเหมือนเดิมครับกูจะเอาอะไรไปชนะวะคุณพี่ผมเริ่มรู้ตัวแล้วครับว่าตอนนี้สู้ไปยังไงก็แพ้นะครับคงแทบไม่มีทางเอาชนะได้แน่นอนนะครับผมเลยไปทำการบวกกับอัศวินผู้ดูแลสุสานอีกสักประมาณ10ล้านรอบนะครับก็คือตายไปหลายรอบมากจนในที่สุดแล้วก็สามารถเอาชนะอัศวินได้นะครับและนำ quest มาส่งเพื่อปลดล็อกสถานที่ลับสุดท้ายนะครับนั่นคือสถานที่โลกใต้ดินนะครับหลังจากนั้นผมได้ทำการมาแลก artifact นะครับเพราะในตัวเกมนี้จะมี artifact ที่สามารถเพิ่มพลังให้กับเราได้นะครับซึ่ง artifact แต่ละอย่างคือโกงมากๆนะครับก็แลกๆมาต่อไปผมได้ทำการบุกเข้าไปใน Ice Maze นะครับเพื่อดูว่าใต้เขาวงกตน้ำแข็งนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะครับไหนที่เราบุกไปที่ Ice Maze นะครับคือบุกมาแทบตายเลยฮะสุดท้ายข้างในนี้ไม่มีอะไรเลยครับรู้สึกโล่งโจ้งมากที่มานะครับว่างเปล่าเหลือเกินกูมาทำไมเนี่ยผมเลยไปตามหาชุดเกราะดีๆก่อนครับไม่ว่าจะไปที่เมืองแห่งท้องฟ้าหรือบุกนรกนะครับเพื่อตามหาชุดเกราะขั้นเทพนะครับเพราะหวังว่าผมจะสามารถเอาชนะบอสต่างๆในเกมนี้ได้นะครับและในที่สุดครับผมได้กลับมาปราสาทฟาโรห์อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อทำการปราบเจ้าไดโนเสาร์โครงกระดูกตัวนี้นะครับ Ancient Remnant นะครับผมซึ่งเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับความสามารถมันโหดมากทั้งทำลายพื้นปล่อยพายุทรายอื่นอีกมากมายนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมมี skill พิเศษแล้วนะครับนั่นคือ skill การเสกดาบหมุนและโจมตีนะครับเป็น skill ที่แรงมากๆนะครับผมใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับกว่าผมจะชนะเจ้ากระโหลกตัวนี้ได้นะครับและโชคดีมีโทเทมตายเกิด 2-3 อันนะครับเลยทำให้ผมสามารถรอดกลับมาได้นะครับและคือกว่าจะชนะคุณพี่ และเมื่อผมจัดการเจ้าปีศาจโครงกระดูกเสร็จนะครับผมรีบไปที่ปราสาท Underworld ต่อเลยนะครับเพื่อทำการปราบเจ้าบอสที่มีชื่อว่ามาเลดิกทัสนะครับซึ่งเป็นบอสอัศวินที่ปกป้อง Underworld นี้นะครับแถมบอสตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าพลังโจมตีมันมีท่า one hit KO ด้วยนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องคอยหลบการโจมตีของมันนะครับและต่อสู้มันไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นเหมือนบอส Warden ผสมนะครับเรียกได้เลยว่าโคตรโหดนะครับ ผมใช้เวลาตึงมือมากนะครับกว่าจะสามารถจัดการตัวนี้สำเร็จนะครับถึงขั้นเสียโทเทมไปเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ และในที่สุดผมก็สามารถปราบบอสตัวนี้สำเร็จเรียบร้อยนะฮะโอ้ยคือแบบตึงมือสุดๆอะหลังจากนั้นผมได้ทำการมาที่นรกนะครับเพื่อมาที่สนามประลองไฟนะครับมาต่อสู้กับบอสอีกตัวหนึ่งนะครับบอสตัวนี้มีชื่อว่าอิกนิสนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะเนาะตัวนี้คนน่าจะเห็นกันเยอะอยู่แล้วนะครับอิกนิสจะเป็นบอสผู้ปกป้องสนามประลองไฟแห่งนี้นะครับซึ่งจะมีอยู่2 phase นะครับจะมี phase ไฟกับ phase ไฟสีฟ้านะครับซึ่งสำหรับอิกนิสนี่ก็คงไม่ยากสำหรับผมแล้วนะฮะ เพราะผมปราบบอสสุดโหดมาหลายตัวแล้วนะครับคือผมมี skill สุดโหดด้วยที่ตีทีเดียวเกือบตายอ่ะ และในที่สุดแล้วก็สามารถเอาชนะอิกนิสได้เรียบร้อยนะครับและเมื่อผมปราบอิกนิสได้นะครับตัวต่อไปที่ผมต้องกำจัดนะครับผมนั่นคือลีเวทานนะครับบอสตัวสุดท้ายนะที่อยู่นครใต้น้ำนะครับผมจะไปที่จะต้องเอาหัวใจแล้วก็เสียงร้องแห่งท้องทะเลนะครับมารวมตัวกันนะฮะเพื่อทำการปลุกลีเวทานออกมานะครับหลังนั้นเจ้าลีเวทานที่ออกมานะครับเจ้าตัวนี้จะเป็นปีศาจปลาที่อยู่ใต้น้ำนะครับแถมความสามารถของมันคือโหดมากๆนะครับผมจะไปที่จะต้องคอยหลบลำแสงมันนะครับแล้วก็พยายามหายใจใต้น้ำและโจมตีมันให้รอดนะครับผมซึ่งสำหรับตัวนี้ผมให้ความยากระดับ7เลยนะฮะเพราะว่ามันสู้ใต้น้ำมันยากมากนะครับ จนในที่สุดเราสามารถเอาชนะลิเวทานได้นะครับนะผมก็ได้มาแล้วดวงวิญญาณของลิเวทานนะครับหลังที่เรากำจัดบอสตัวเสร็จนะครับผมเราจะกลับมาคุยกับผู้ดูแลสุสานครับผู้ดูแลสุสานจะบอกว่าแกรู้ไหมว่าแกน่ะโดนฉันหลอกแล้วล่ะฉันไม่น่าเชื่อนะว่าแกจะทำตามฉันทุกอย่างน่ะจริงๆแล้วฉันก็แค่เห็นแกเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดเท่านั้นแหละและตอนนี้ฉันจะดึงพลังทั้งหมดที่แกเป็นคนเอามาสะสมที่วิหารนี่เองทั้งอัศวินโลกใต้ดินที่แกกำจัดไปหุ่นเชิดแห่งเกาะท้องฟ้าคิเมล่าที่อยู่ในคุกและอื่นๆอีกมากมายที่แกกำจัดและตอนนี้ฉันได้รวบรวมพลังทั้งหมดที่แกนำมาไว้ที่สุสานนี้แล้วและแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครจริงๆแล้วข้านะเป็นผู้ที่ดูดกลืนพลังของโลกใบนี้และโลกใบนี้ต้องอยู่ภายใต้อานัตของข้าถึงเวลาตายแล้วไอ้นักผจญภัยหน้าโง่ผู้ดูแลสุสานจะเปิดเผยตัวตนออกมานะครับว่าจริงๆแล้วเธอไม่ใช่ผู้ดูแลสุสานที่สุดแสนจะน่ารักนะครับแต่เธอมีชื่อว่าไรตอนนะครับหรือว่าผู้คุมกฎของโลกมืดนะครับและภารกิจสุดท้ายของเรานะครับก็คือการกำจัดเธอทิ้งนะฮะซึ่งเธอจะอยู่ในรูปแบบของหุ่นยนต์ที่คล้ายกับกันดั้มนะครับโอ้โหแล้วกูจะเอาชีวิตรอดยังไงเนี่ยดูตัวผมตัวเล็กๆจิ้วเดียวต้องสู้กับหุ่นยนต์ตัวบักเอขนาดนี้นะครับซึ่งท่าไม้ตายของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็จะมีท่าที่กระโดดฟันแล้วก็อัญเชิญดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับออกมาโจมตีเรานะครับแบบรัวๆนะครับอารมณ์แบบคิงอาร์เธอร์ประมาณเนี้ยนะครับเราก็จะไปที่จะต้องหาทางหลบๆนะครับแล้วก็โจมตีเธอไปเรื่อยๆนะครับนอกจากนี้เธอยังมี phase ที่เอาไว้ป้องกันตัวเองด้วยนะครับก็คือเกราะชิ้นส่วนต่างๆนะครับและเธอก็ยังสามารถที่จะเอาเอฟเฟกต์ที่เรา buff เอาไว้นะครับออกจากตัวเราได้ด้วยนะครับคือแบบแม่งโคตรโกงอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย และเมื่อเราฆ่าเธอสำเร็จนะครับผมเธอจะทำการปลดชุดเกราะออกนะครับและขึ้นเป็น phase 2นะฮะก็คือการถือ2ดาบไปไล่ฟันเราต่อนะครับโอ้มึงมี phase เดียวกูก็เหนื่อยแล้วมึง2 phase ไอ้เหี้ยภารกิจของเราครับก็คือหลบการโจมตีเธอฮะและก็พยายามต่อสู้กับเธอให้ได้นะครับเพราะผมบอกเลยว่าศัตรูตัวนี้เป็นศัตรูที่เก่งมากนะครับ และเมื่อเราปราบเธอสำเร็จนะครับผมดวงวิญญาณของเธอนะครับจะสลายไปนะครับพร้อมกับโลกมืดของเธอนั่นเองนะครับและเราก็จะกลับคืนสู่โลกปกตินะครับหลังจากนั้น outro ก็จะขึ้นครับ The Casket Reveries นานมาแล้วมีนักผจญภัยชื่อ 12 Time ที่ได้นำสายรุ้งกลับมาสู่เกาะ 12 Time นั้นเดินทางทั่วทั้ง 9 มหาสมุทรผ่านหุบเขาจนนับไม่ถ้วนเพื่อเก็บสะสมดวงวิญญาณทั้งหมดและกำจัดราชาแห่งความมืดทิ้งมันก็ประมาณนะครับก็คือว่าเราก็กำจัดราชาแห่งความมืดแล้วก็ปิดฉากโลกใบนี้จนเสร็จสมบูรณ์นะครับแต่มีอย่างหนึงที่ผมไม่ได้ซื้อมาครับมันคือดาบยาโมโตะครับดาบของ Devil May Cry ครับคือดาบนี้แม่งโคตรเท่อะทุกคนแต่วิธีการได้มาคือมันยากมากต้องไปตีมังกรตีบิทเทอร์ผมก็เลยไม่ได้เอามานะครับแต่ผมบอกเลยว่าดาบนี้เท่จริงนะฮะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ mod นี้นะครับสำหรับคนไหนอยากไปเล่นก็ได้ใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมงจบได้นะครับก็หนุกอยู่จวดๆครับ